น้อง
คนจะประสบความสำเร็จมันก็ต้อง do it สิ่งนี้เราทำทันทีอ่านหนังสืออ่านหนังสือติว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 สอบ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 ทำกิจกรรมกิจกรรมจิตอาสาจิตอาสาโอ้โหสุดยอด
เออ อ๋อต้อง ต้องต้องรู้ว่าอะไรเป็นดูอิด
บางอย่างมัน delay it
ก็คือ
ส่งเอกสารมีเวลาสองอาทิตย์จะมาส่งวันนี้ทำไม
รอได้รอได้
ส่งอาทิตย์หน้าก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมีเวลาต้องสองอาทิตย์มาได้เขาโง่ๆเวลาเขาไออย่างเงี้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหมไหวไหมเขาจะตอบว่ายังไงไม่เป็นไรไหว
เออ ถามว่า ไหวไหม อ๋อเข้าใจ
จ๊ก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 แม่หิวข้าวทานข้าวแม่อิ่มแล้วจ๊ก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 
อ๋อชอบโกหกเรา
คนที่โกหกเราเก่งสุดในโลกก็คือพ่อแม่เรานะลูกพอเนาะยะถาให้ผีสัพพีให้คน ยะถาก็พระยะถาปุ๊บเราก็ต้องมีอะไรนะ
กรวดน้ำเหมือน
ทำไมต้องกรวดน้ำเด็กนักศึกษาชอบถาม
เด็กรุ่นใหม่สงสัย
เพราะว่าถ้ากรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ
ใช่ตาแข็ง
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel คิดดีทำดีอิติปิโสภควาฟังธรรมเฮฮาภะคะวะโตติดตามช่องใหม่พุทโธพุทโธตาลปุตโตพระมหาสมปองกดติดตามกดแชร์พระมหาสมปองตาลปุตโต Channel เจริญพร
กล้องกลางนะ
เมื่อกี้กลับไปเยี่ยมแม่ลูกโอ้ยเปิดหน้าต่างรับลมซะหน่อยพี่ตุ้ยทำไมเปิดปิดหน้าต่างขนาดนี้ แมวออกครับชื่อเจ้าสโน
เออ
ชื่อเจ้าสโนเพราะมันเป็นขาวมณี
ขาวขาว
ออกหมาไล่กัดครับตกอกตกใจพระอาจารย์ก็ทำอะไรไม่ถูกก็เปิดประตูด้านนี้ออกมาเฮ้ยเอาไงดีเราเป็นคนเปิดหน้าต่างไว้ตายแล้วเราเป็นฆาตกรคนต้องประนามหยามเหยียดเราหมาสมปองฆ่าแมวตายแล้วตายแล้วในขณะที่เปิดไอ้สโนมันก็วิ่งมาตอนแรกคิดว่าเป็นตัวเมียโตขึ้นมามีไข่เป็นไอ้ไข่วิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งเข้าบ้านทันทีปีนไปข้างบนเลยครับ
เออ
สุดท้ายพระอาจารย์ก็เป็นฮีโร่เป็นคนเปิดประตูแล้วมันวิ่งเข้าถ้ามันวิ่งไปที่อื่นแล้วหมาทันนะเรียบร้อย
อ๋อเพราะวิ่ง
มันวิ่งเข้าบ้าน
ขับมาตั้งหกตัว
แล้วก็ขึ้นไปอยู่ตรงข้างบนไม่ลงมาอีกเลยสโนพ่อขอโทษลูกพ่อไม่ได้ตั้งใจ
เออ
มันมองแบบกูไม่ไว้ใจมึงอีกแล้วไอ้มนุษย์ สายตามันบ่งบอกอย่างนี้เลยมันไม่ไม่ไม่ไว้ใจผมอีกเลยแต่สุดท้ายพ่อก็เป็นคนเปิดประตูนะลูกสุดท้ายเราได้เข้าก็เพราะเปิดพ่อเปิดประตูนะ
เอาแล้ว มาไข่หกตัว โอ้โห
กูไม่ให้เครดิตมึงอย่างนี้เลยนะ มึงเป็นคนเปิดหน้าต่างเอาไว้
แมวกำลังตกใจอยู่
ข้อดีคือแมวตัวนี้จะไม่ออกไปข้างนอกอีกแล้วเพราะรู้ว่าข้างนอกมันอันตราย
มันเป็นพื้นที่ของหมาไง
พวกนี้เขาไม่ง้อเนี่ยเขาก็นั่งมองเฉยๆแล้วก็ขำกันมันไม่ลงมาหรอกท่านสมปองไอเราคนผิดไงลูกเราเปิดหน้าต่างลูกไหม
ไม่ได้ขำสงสารอยู่
ลูกมันมันทุกอย่างมันแล้วลูกปลอดภัยแล้วมาเถอะมาเถอะมาเถอะสังคมมันอยู่ยากอย่างนี้เลยลูกมาลูก
ครับ แค่มองหาอะไร
ลงมาลงมามองแมวนี่แหละ
โอ้โห
ง้อแมวอยู่ชั่วโมงหนึ่งอะเมื่อวานอะมัน้ลงมาขาหนึ่งแล้วมันก็เอาขาคืน
โอ อ่า
ง้อเป็นชั่วโมงนะเวลาที่เขาทำให้ใครไม่ไว้ใจ
เอาเลี้ยงสัตว์ก็เป็น
น้ำไฟกับความไว้วางใจเป็นเพื่อนสนิทกัน จะได้เรามีสอง
ครับ
เฮ้ยวันนี้เราเรียนจบแล้วนะเพื่อนเราต้อง
จะแยกย้ายกัน
แยกย้ายกันแล้วเพื่อน
อ่า
เฮ้ยเราอยากเจอนายนะ
ครับ
จะหานายได้ที่ไหนตรงไหนมีความชุ่มชื้นนะ เราอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนมีความเขียวชอุ่มอ่ะน้ำอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อน้ำจะอยู่ตรงที่ ครับ
เอ้าไม่เห็นอยู่ข้างบนอ่ะอาจจะเป็นน้ำใต้ดินก็ได้เราอยู่ข้างนั้นอ่ะนายขุดขุดดินมาหน่อยก็เจอเราแล้ว
อ่า
แล้วไฟเราจะเจอนายได้ที่ไหน นายต้องดูที่ควันมีควันก็มีไฟมีไฟก็จะมีควันเฮ้ยวันนั้นไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะควันขโมงเลยอะไรเขามาฉีดไล่ยุง
มันคนละควัน
ลองเอาไฟจุดมันก็ติดอยู่แล้วล่ะมันมีออกซิเจนมันก็ติดไฟไม่มีออกซิเจนมันก็ไม่ติดไฟหรอกเหมือนนักธุรกิจใช่ไหมอาจารย์ธัญวัฒน์ใช่ไหม
เออ ครับ
เป็นเหมือนออกซิเจนทำให้คนอื่นไฟติดแต่ตัวเองไม่ติดไฟ
อืม
แนะนำคนอื่นทำธุรกิจแต่ตัวเองไม่ต้องทำ
ครับ
นะแต่แนะนำได้
นี่คือสังเกตว่าไฟอยู่ตรงนั้นก็สังเกตควัน
เจอควันที่ไหนมีไฟที่นั่นเอ้าแล้วเราอยากเจอไว้วางใจนาย
แล้ว ไอ้ความไว้วางใจ
เราจะเจอนายได้ที่ไหน
เออ
คงไม่ได้เจอเราแล้วล่ะเพื่อน ความไว้วางใจอ่ะถ้าจากไปแล้ว มันจะไม่กลับมาอีกเลย นี่ถ้ามีกระดาษเล็กๆเหมือนพวกมายากลนะวิ่ง
เออ อ๋อให้ให้อึ้งใช่ไหม
ปล่อยให้เขาได้คิดบ้าง
อ๋อ
มีเวลาให้เขาได้คิดสักนิดนึง
ครับ
เอาละครับผมอ่ะคุณธรรมที่ทำเรื่องต่อไปครับอาจารย์ครับ
ไม่ไม่เมื่อกี้ยังไม่จบเรื่องใบเตยเรื่องผู้นำผู้บริหารอยู่
พนมมือขึ้นมา
สั่งเด็กให้ชัดเจนครับผู้บริหารคน
อย่าให้งานสำคัญกว่าครอบครัวอย่าให้ครอบครัวสำคัญกว่างานต้องไปพร้อมๆกันพระอาจารย์มีนโยบายทำงานเกือบทุกวันแต่กลับบ้านทุกเดือน
ครับ
เห็นไหมครับพ่อของเทคคอนสารอายุแค่ห้าสิบห้าแป๊บเดียวจากไปแล้วไปโรงพยาบาลคอนสารหนึ่งวันไปโรงพยาบาลชัยภูมิหนึ่งวันจากไปแล้ว
ก็ไปแล้ว โอ้
ลูกกำลังดังลูกกำลังทำดนตรีให้กับออยแสงสินคนนี้คนนั้น
กำลัง กำลังเจริญรุ่งเรือง
พ่อแม่เราชอบใจร้อนนะลูกเวลาจะดราม่าใจร้อนเนี่ย
เออ
พอเราเจริญขึ้นหน่อยกำลังจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ไปซะ
งั้นอย่ารอนะทุกวันนี้ก็เลี้ยงได้นะ
ไม่ยอมอยู่อย่าไว้ใจพ่อแม่เด็ดขาด
ใช่ครับ
รีบไปดูแลเขาตอนนี้แล้วอย่าไปถามอะไรเขาโง่ๆ
ถามว่า
เวลาเขาไออย่างเงี้ยเป็นไรไหมเป็นไรไหมไหวไหมเขาจะตอบว่ายังไงไม่เป็นไรไหว
ไหวไหม อ๋อต้องเป็น
จ๊ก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 แม่หิวข้าวทานข้าวแม่อิ่มแล้วจ๊ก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 
โอ้ชอบโกหกเรา
คนที่โกหกเราเก่งสุดในโลกก็คือพ่อแม่เรานะลูก
อ๋อ
เหนื่อยไหมแม่ไม่เหนื่อย โกหกแม่ไม่มีตังค์เลยอยากได้ตังค์หน่อยมีไหมโธ่สบายลูกแม่มีอยู่แล้วยืมหน่อยนะคะ เห็นไหม
น้อง
คนจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องดูอิดสิ่งที่จะทำทันทีอ่านหนังสืออ่านหนังสือติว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 สอบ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 ทำกิจกรรมกิจกรรมจิตอาสาจิตอาสาโอ้โหสุดยอด
เออ อ๋อต้อง ต้องต้องรู้ว่าอะไรเป็นดูอิด
บางอย่างมัน delay it
ก็คือ
ส่งเอกสารมีเวลาสองอาทิตย์จะมาส่งวันนี้ทำไม
รอได้รอได้
ส่งอาทิตย์หน้าก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมีเวลาต้องสองอาทิตย์สาม
เออ
delegate it ให้คนอื่นทำแทน
บางเรื่องนะ
อ่านักนักศึกษานั้นไม่ดี
ครับผม
<laughs> อันนี้ไม่ดีพระอาจารย์ไม่ขับรถเองอยู่แล้วเพราะเป็นพระขับรถมันอันตรายแล้วเกิดคำถาม
ไม่ได้
พอสองพระอาจารย์ไม่จัดอุปกรณ์เองเวลาจัดแล้วมันโอ้ไม่ออกจอโอ้เหงื่อแตกแล้วโอ้ตายแล้วเสียงไม่มาโอ้ตายโอ้มันเสียสมาธิในการบรรยาย
ให้คนทำคนอื่นทำแทนได้
ให้คนอื่นก็ทำ
อ๋อครับ
สาม delete it
คือ
ลบทิ้งไม่ต้องทำ
อ๋อ
หลายคนเอา delete it สิ่งต้องลบทิ้งมาเป็น do it ทำทันที
ครับ
จึงไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ในใจคนเห็นไหมฮะ
ใช่ไหม
เพื่อนร่วมงานเป็นการเรียกอันนี้เป็นเพื่อนนักศึกษาเฮ้ยอันนี้ดีทำไปเลยเพื่อนอันนี้ไม่ดีจะทำสมปอง
ครับ
พิมพ์บอยไม้เป็นไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะทำวิทยานิพนธ์เนี่ยเรียนตรีมจรมาท่านเรียนโทธรรมศาสตร์
โอ้โห
บุคลิกเลยเป็นอย่างนี้ไงพอเข้าประตูทางเข้าก็ปลูกฝังเราแล้วปีดีพนมยงค์
ยังไงครับ ว่า ธรรมศาสตร์นะ
ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนฉันรักประชาชนปึ้งเข้าไปในสมองเลย
ต้องรักประชาชนนะ
งั้นเด็กธรรมศาสตร์เวลาเห็นอะไรไม่แฟร์มันก็จะมันจะทนไม่ค่อยได้
ก็ต้องเอารัก
จะไฮโซไฮโซแค่ไหนพอมาเรียนมันก็จะเป็นเหมือนกันหมด
โอ้
ชอบนั่งกลางดินกินกลางทราย
ครับ
คำพูดของครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมันมีผลจริงนะ
ยังไงครับมีผลยังไงครับ
ผมเรียนมหาจุฬาวันแรกไปอาจารย์คารวาสเป็นโยมลูก
ก็คือ
สมณศักดิ์หรือยศถาบรรดาศักดิ์คือสิ่งที่อาณาจักรเอามาครอบงำ ศาสนจักรเอาไว้ไม่ให้เหิมเกริมฟังกันนี้ปุ๊บเราเป็นนิสิตปีหนึ่ง
เรารู้สึกเชื่อตาม
ไม่อยากไปสายนั้นเลยไม่อยากไปสายยศถาบรรดาศักดิ์
ไม่อยากมียศนะอ๋อ
เออไม่ใช่ไม่อยากมีหรอกเขาไม่ให้อยู่แล้ว ถ้าได้เป็นเจ้าคุณก็ตอนนี้ตั้งแอบตั้งชื่อเจ้าคุณไว้เผื่อคนเรามันจะฟุกลูก
ไม่ได้ เพราะท่านวอไปแล้วนะ
ท่านวอเป็นพระเมธีวชิโรดม
เออเป็นรุ่นพี่
สมปองก็เลยตั้งชื่อเจ้าคุณเอาไว้
ชื่อว่าอะไรครับ
พระอนาถาบรรดาศักดิ์
เผื่อได้เป็นเจ้าคุณ
ว่าเบามากข้ามไปเลยดีกว่าครับ สมปองเมื่อไหร่จะทำสักทีวิทยานิพนธ์แค่คิดจะทำวิทยานิพนธ์มันก็เหนื่อยแล้วไปอบรมนักเรียนนักศึกษาสนุกกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ ใช่ครับ
พิมพ์บอใบไม้เป็นไหม ผมเรียนอยู่ที่สยามคอมพิวเตอร์ข้างๆห้างไนท์เวลนนทบุรีพิมพ์สัมผัสด้วยซ้ำนะบริหารธุรกิจนะฟหกดเอกอาสวฟหกดเอกอาสว
เรียนสัมผัสเรียนสัมผัสนะ อ่า ไม่ต้องมองนะไม่ต้องมองนะ
ไม่ต้องมองแป้น
เออ
มองอันนี้พอ ไปเรียนทีหลังรุ่นน้องชื่อสามเณรชาญชัยปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพลีลามันไปเรียนก่อนพระอาจารย์แค่อาทิตย์เดียวลูก
อืม
สามเณรสมปองไปเรียนทีหลังฟหกดเอกอาสวถูกไหมเนี่ยไหนมีมีงงมีงง
ค่อยๆไป เออ
ชาญชัยไปเรียนก่อนเราอาทิตย์เดียว โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งเก่งขนาดนี้เหรอฮะ
มันขู่เราลูก
เออ
เนี่ยสมปองทนไม่ไหวเลยเดินไปดูดูที่มันพิมพ์ว่าอะไร
พี่ว่าไง
งึงะงึงังงงงังอยู่เลย พิมพ์มั่วนี่หว่า
อ๋อมันพิมพ์ครู
ขู่เรา
อ๋อ
เคยเห็นหนังฝรั่งไหม รูปพิมพ์อะไรมันจะอ่านได้ยังไงเนี่ยนะ
เออ
อย่างกับคนคิดเลขคิดเงินนั่นนะแต่อันนั้นเขามีบิลออกมาเป๊ะทุกอย่าง
ครับ อ๋อนี่
อ่าลาดหน้าโอ้โหนี่แม่นมาก
แกไม่เคย
นี่เขาเรียกว่าวาสนา วาสนาไม่ใช่จะอยู่ลอยมานะลูกวาสนาคือทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเห็นไหมเขาคิดเงินน้ำสามแก้วนะครับ มีบิลให้เรียบร้อยถูกต้องทุกอย่าง
ก็เลยเกิดความคล่องความเชี่ยวชาญใช่ไหม
วาสนาคือถ้านักเรียนนักศึกษาก็อ่านแล้วอ่านเล่า
อ๋อใช่
ทำรายงานแล้วทำรายงานเล่าฝึกงานแล้วฝึกงานแล้วดื่มแล้วดื่มเหล้า
ถูกต้องครับ เออเออเออ
เมาเลยนะ
อันอันประโยคหลังไม่น่าใช่
ไม่ดีนะฮะ
ครับผม
ก็ว่ากันไปสมปองพิมพ์บอยไม้สิ
ครับ
นิ้วก้อยขวาเลยยอยักษ์บอยไม้ลอลิงเนี่ยพิมพ์ผิดบ่อยก็คือสามตัวนี่แหละนิ้วเกินไปก็เป็นยอยักษ์นิ้วนิ้วพอดีก็บอยไม้นิ้วเลยไปก็ลอลิง บทที่หนึ่งท่านเริ่มเมื่อไหร่ท่านก็จบเมื่อนั้นท่านสมปองดรบอยวีรชัยคำธร
แล้วก็จบจนได้
เพื่อนกันพระอาจารย์เหลือเวลาเดือนเดียวจะครบสี่ปีลูกปริญญาโทเขาให้สองปีไม่เกินสี่ปี
อ๋อ
จบสี่ปีนี่ปริญญาโทเรียนกี่ปี
สองปีครับ
ถึงว่าดิ
ทำไมครับ
รู้สึกไม่สมบูรณ์แบบ
เอาก็ของมาตรฐานสองปี
พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้ามีไหมฮะ
ครับ อ๋อไม่มีฮะ
อ่ะอยู่หลังดอกบัวอยู่หลังดอกบัวนะ
<laughs> ไม่มีก็ผมไม่มี
มีปัญญาเฉลียวฉลาด
ครับ
แต่ใช้เวลาตั้งสิบห้าวันกว่าจะบรรลุอรหันต์
อ๋อปฏิบัติธรรมนะ
พระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายมีปัญญาน้อยกว่าแต่มีฤทธิ์มากกว่าใช้เวลาแค่เจ็ดวันเห็นไหมครับคนฉลาดต้องใช้เวลาเยอะๆสี่ปีปริญญาโทพวกโง่ๆเนี่ยจบสองปีกันทั้งนั้นลูก
เขาก็เรียนเขาก็เรียนสองปีกันส่วนมากสองหรือสามปี
คิดอย่างนี้แล้วเราจะได้สบายใจ
อ๋อสบายใจใช่ไหมครับ
จริงๆเราโง่กว่าเขา
คือ
เอามธุรสวาจามาล้างที่ปาก
มัทุรสก็คืออะไรครับ
หวานปานน้ำผึ้ง
อ๋อมัทุรสนี่คือน้ำผึ้ง
เคยไปเที่ยวทางดอยอะไรไหม
ชอบชอบทางเหนือ
พี่สมปองพี่สมปองช่วยซื้อน้ำผึ้งแท้หน่อยสร้อยสร้อย
โอ้เด็กรู้จักเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียวพระต้องครึ่งราคาเป็นธรรมเนียมไม่ได้น้ำผึ้งแท้ต้องสองร้อย
ครับ
ถ้าร้อยเดียวขาดทุนน้ำตาลก็โลห้าสิบแล้ว เห็นไหมฮะนี่คือมัทุน้ำผึ้ง
อ๋อพูดเพราะ
อะมะทุรสพูดจาตรงกันข้าม
ๆครับ
พ่อคนหนึ่งพูดกับลูกไปดีพ่อเป็นนัก ลูกเป็นนักศึกษา
ครับ
เป็นลูกให้
อ่าสมมติ
นานๆผมจะได้เป็นพ่อพี่สักทีหนึ่ง
โอ้โหอ้วนมากพ่อเลย
ถ้าเทอมนี้มึงสอบตกเลยนะ
ครับ
มึงต้องเรียกกูว่าพ่อ
ครับ
พอประกาศผลสอบมาพ่อก็ถามลูกด้วยความห่วงใยผลสอบเป็นยังไงบ้างลูก
ใครลูกมึง
โอ้ยทำไมพูดกับพ่องั้นล่ะลูก
ก็พ่อพูดไม่ดีกับลูกก่อนไง
อ๋อบล็อกเป็นกาพิมพ์ออกมาก็เป็นกา
ใช่ครับ
บล็อกเป็นหงส์พิมพ์ออกมาก็เป็น
ลิเวอร์
ลิเวอร์พูลครับผม
เกรงใจแฟนแมนยูหน่อยภาคนี้
พูดจาดีต่อกัน เหมือนคุณนายออมของไทยพาณิชย์เขาบอกไว้ขออนุญาตแอบอ้างเขานิดนึง
ก็ประมาณนั้น อ่าที่เขามีมีสโลแกนใช่ครับ
มีเงินเก็บเป็นห้าส่วนแบ่งเป็นห้าส่วน หนึ่งเงินเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาไปฝากธนาคารไกลๆ
ออมเก็บ ที่ไหนบ้าง
ธนาคารสวิตก็ได้จะได้ไม่ต้องเบิกง่าย
ฝากสองพันเนี่ยนะ
ครับ ค่าเครื่องบิน
ครับ
สี่ห้าหมื่น ถ้า business ก็ประมาณเกือบแสนหนึ่ง
ครับผม อ่า
นะหนึ่งเงินเก็บสองเงินใช้ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ อันนี้ใช้ส่วนนี้
สามเงินชิลช่วงนี้หยุดติดต่อกันเยอะนะสี่วันสี่วันตลอดเลยนะ
เดี๋ยวเดือนเดือนหน้าก็มีสี่วันต่ออีก
พฤศจิกาธันวามกรามีตั้งแต่ตุลาแล้วด้วย
ครับ
สี่วันข้อดีก็คือเงินสะพัดข้อเสียคือ อุบัติเหตุมันจะเยอะเวลาหยุดต่อเนื่องกันใช่ไหมท่านนายกเล็กกับภรรยาไหมลูกชายร้องไห้เลย
ครับ
ถ้าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาปิดเทอมจะไม่ตรงกันสมมติที่นี่ปิดเดือนนี้อีกมหาวิทยาลัยหนึ่งปิดเดือนหน้าอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งปิดเดือนถัดไปเอาไปไหนมาเนี่ยไปเที่ยวมาเอาไปเที่ยวได้ไงเพิ่งปิดเทอมอ๋อเราปิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม อ๋อปิดไม่ตรงกัน
เขาจะทยอยกันปิด
ครับ
นี่ขนาดคนเขาเจ็ดล้านคนนะสวิตเซอร์แลนด์นะเขาจะทยอยปิดเพื่อไม่ให้คน
โอ้ อ๋อ
โหมไปทีเดียวพอโหมทีเดียวแย่งกันอยู่แย่งกันกินแย่งกันเข้าห้องน้ำแย่งกันใช้ถนน
ก็อาจจะมีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุได้ด้วย
อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องทยอยทยอยนะแต่บ้านเราก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะก็ดีดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งก็ว่ากันไป
ครับ เงินอะไร เงินชิวเงินชิวต่อมาก็
อ่าโอเค ครับเงินใช้เงินชิวเงินช็อป
เงินช็อป
มีรองเท้าแล้วอยากได้รองเท้าใหม่เอาเงินก้อนนี้ไปช็อป
อ๋อ ครับ
นะสุดท้ายเงินช่วย
ก็คือ
เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาเงินก้อนนี้มาช่วยแบ่งเป็นห้าส่วนคุณนายออมเงินเก็บเงินชิวเงินใช้เงินช่วยเงินช็อป
อ๋อ
นะสำคัญตรงนี้นะครับสุดท้ายลืมที่จะกล่าวโทษคนอื่น
อ๋อ
เขาปรับเป็นล้านนะทุกวันนี้ไปเกรียนไปด่าเขาว่าเขาอะไรเงี้ย
อ๋ออย่าอย่าไปด่ามั่ว
โดนเป็นล้านแล้วตัวนี้เขาไม่รับคำขอโทษนะขอโทษครับไม่รับ ถอนฟ้องไม่รับรับเป็นเงินครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้เขารับขอโทษเป็นเงินนะครับได้เงินไปผ่อนบ้านผ่อนรถเลยนะ
ครับ มาด่าเขาเฉยๆไง
ไม่เอานะอย่าไปด่ากันไหนใครเคยนินทาด่าคนอื่นยกมือกันลูก
เคยเอาคำสารภาพด้วย
เคยทุกคนนั่นแหละคนเราใครเคยถูกนินทายกมือกันลูก
เออ มั่นใจว่ามี
โอ้โหคนไม่ยกแม่คนดี
เดี๋ยวเด็กกำลังจะยก
ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เด็กกำลังจะยกนะถามเร็วไง
อื มตายังกระเหี่ยวหูยังกับพญาช้างสาร
ครับ
จมูกยังกับสิงโต
เออ
ปากยังกับนกกระเวกเฮ้ยหน้าเธอในศูนย์รวมสารพัดสัตว์จริงๆเลย เขานินทาแล้วนินทาอีกไม่รู้ตัวได้ไงใครเคยถูกนินทายกมือขึ้นสิ
ครับ มั่นใจว่ามี
นี่ปริมาณเพิ่มแล้ว
ครับ
โกรธคนที่นินทาเราไหมลูก
โกรธ
อย่าด่าคนนินทาเราว่าสารแหน่
ทำไมครับ
เขาอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เราก็ได้
โอ้โหยังไงฮะ
มันจะมีสักกี่คนในโลกใบนี้ที่เขาใส่ใจเราทุกเรื่อง
อ๋อ
บางนิสัยเรายังไม่รู้นิสัยตัวเองด้วยซ้ำ
แต่ว่า
มันรู้
สงสัย
มี จี พี เอส ติดตามตัวเรา
รู้ทุกความเคลื่อนไหว
โลกธรรมแปดประการทุกท่านต้องเจอพระเจ้าก็ต้องเจอพระอาจารย์สองรูปต้องเจอเราก็ต้องเจอไม่รอด
เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาครับ
นั่นก็คือโลกธรรมแปดประการมีศุกร์ก็ต้องมี
เสาร์
แล้วก็มีวันอาทิตย์แล้วก็หยุดยาวแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนแต่ก็ค่อยเดินทางไม่จะเกิดอุบัติเหตุ
มีสุขมีทุกข์
เคิมยาวไม่ยอมดักหรือว่าเคิมยาว
เออ ครับ
มีลาบก็ต้องมีก้อยข้าวเหนียวส้มตำชอบกินก้อยยกมือขึ้นลูก
น่ะอีกแล้ว มีคนอีสาน
ฉลาดเลือกคนที่กินก้อยคืออาหารที่สะอาดที่สุด
สาตรงไหนนะ
มันมีอย.กอไก่ไม่โทอย.ก้อย
อันนี้แค่ ปกติหอยไม่ใช่เหรอ
เขาโยนก้อยมาก็เล่นก้อย
อ๋อ
มียศก็ต้องมีเสื่อม
ยศ
มีสรรเสริญก็ต้องมี
นินทาเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนเจอ
เป็นเรื่องธรรมดาหมายความว่าถ้าเราเจอเราก็อ๋อมันธรรมดาไม่ต้องไปด่าคืนไม่ต้องไปอะไรมาก
ธรรมดาทุกคนเคยมีทุกคนเคยโดน
ธรรมดาธรรมดา นะทุกคนต้องเจอถ้าเราเจอแล้วเราทำใจได้ก็ไปอ่าน อย่างพระอาจารย์เนี่ยทำใจไม่ได้เป็นสมมติสงฆ์ไม่ได้เป็นอริยสงฆ์ comment อาจารย์จะไม่อ่านเคยตวัดตาไปอ่านครั้งหนึ่งโอ้โหคนชมเป็นร้อย
คนด่า
เป็นหมื่น ฉะนั้นพระทางพระเราปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากใช่บ้างนั่งนอนสบายพอเนาะยะถาให้ผีสัพพีให้คน
อ๋อ
ยะถาก็พระยะถาปุ๊บเราก็ต้องมีอะไรนะ
กรวดน้ำบวช
ทำไมต้องกรวดน้ำนักศึกษาชอบถาม
เด็กรุ่นใหม่สงสัย
เพราะว่าถ้ากรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ
ใช่ตาแข็งนะครับ
อยู่อย่างนี้ลูก
ไม่ใช่ น้ำเป็นสสารที่กลางที่สุดแล้ว
อ๋อเชื่อมโยงไปถึงบรรพบุรุษยะถาให้ผีสัพพีให้คนช่วงสัพพีพวกเราก็
ครับ ก็อธิษฐาน
อธิษฐานให้ตัวเองรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จและวันนี้โชคดีมากพระอาจารย์ดรสมพงษ์เพิ่งจะได้แชมป์พระผู้ยถาสัพพีดีเด่น
ครับ ใช่
ประเมินจากพอท่านยถาปุ๊บพวกเราอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน
ครับ
บุญไปถึงผู้วายชนสูงถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เฉือนชนะพระจากวัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งได้แค่เมื่อกี้ผมบอกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า
เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
และท่านยังพ่วงแชมป์เป็น double แชมป์พระผู้ให้ศีลห้าดีเด่นประเมินจากโยมรับศีลห้าไปแล้วเอาปฏิบัติจริงได้ถึง
ครับ
เก้าสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เฉือนชนะพระจากวัดดาวดึงส์ซึ่งได้แค่เมื่อกี้ผมบอกกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบหกจุดสามสาม
เก้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในงานมังเฟสติวัล
ครับ จัดที่ไหนครับ
อิมแพคเมืองทองธานี
จะจัดเมื่อไหร่ครับ
จะจัดเร็วๆนี้
เรามั่นใจว่าจะชนะเหรอ
ผมล็อกแชมป์ไว้ให้ได้เลยไม่มีปัญหา
โอ้โหโปรแต่ยังไม่จัด
ผมเป็นคนจัดเองผมกรรมการก็คนของผม
ครับ
ทุกอย่าง
รู้สึกเหมือนครับ
ก่อนจบก่อนจากฝากข้อคิดสั้นๆผมเป็นนิสิตผมรู้ใจทั้งปริญญาตรีปริญญาเอกตอนนี้เขาต้องเหนื่อยเหมือนผมแน่นอน
ครับ อ๋อ ครับ
ฉะนั้นยามเหนื่อย ยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจ
ครับ
เปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
ทำไมครับ
ยามนี้มันเรื่องเยอะ
มันคนละ
มีมุมนั้นบอกว่าแล้ว
คนละยาม
เอาใหม่จริงจังดีกว่า
อ่ะเอาใหม่
อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำอ่าเริ่ม
แหมฟังนี้รู้ทันดี
เริ่มมี ดี เอ็น เอ เดียวกับผมแล้ว
ครับผม
อวยพรให้ลูกหลานเราดีกว่า
ขอให้ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยส่วนโชคชัย ขอบคุณมากนะ
อึ้มมิ้วอร่อยมากสุดยอดเลย
ยังจะไปต่ออีก
ไอติมสุดยอดนมก็อร่อยไม่อร่อยได้ไงเราเขาทำเองจริงจังดีกว่าปิดท้าย
ครับ เออ
ม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน
โอ้โหคุณรู้แต่ห้องประชุม
รู้ทันทุกอย่างเลยนะ
เออ
ต้องมีอะไรบางอย่างที่เขารู้ไม่ทันบ้างแหละ
เป็นคำถามดีกว่า
สัตว์อะไรมาช้าที่สุดรับต่อเงินต่อทองกังหันหนึ่งกังหันทองเทพทันใจไอ้ไข่ครุฑเผื่อใครอยากเป็นราชการ สัตว์อะไรมาช้าที่สุด สล็อตขาหักโอ้โห สล็อตมันก็ช้าแล้วมันขาหักอีกเหรอ คุณซาดิสเกินไปไหมเนี่ย สล็อตมันก็แบบช้ามันขาหักอีกเหรอ
สงสัยแบบ
ไม่เอามีดไปแทงมันเลยล่ะ โอ้ซาดิสมากเลยคิดได้ยังไงเนี่ยเด็กไม่ได้คิดเราพูดเองเต่าเต่าก็ยังไม่ใช่
ครับ ครับ
กระต่ายก็แต่ฮะต่อเพราะว่า สิบปีต่อมา ใจเย็นๆสิใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
แต่ถูกแต่ถูก
ต่อเพราะว่าสิบปีต่อมาเพราะ